สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้มาอยู่เกม Minecraft เวอร์ชัน 0.5.9 นะครับ ตอนนี้มาอยู่กับเซิร์ฟ ผมขอทิ้งลิงก์นะกันนะ พีฮะ พี่พีฮะ พี่พีนะฮะ เร็วๆฮะ กดเลยฮะ ล็อกปี้ฮะ My God เอาพี่พีฮะ พี่พี ลงมาสิฮะพี่พี ขอบคุณนะสักแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมมา ปรากฏว่าพี่พีเขาไม่เล่นนะฮะ มันเล่นแทนนะ skin ใหม่ skin ใหม่ แจกไงครับ ผมไม่รู้แจกนะจ๊ะ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะ ผมไม่รู้ อ่ะพี่เต้นะฮะ พี่เต้เซฟไฟเยอร์นะฮะ เตรียมตัวฮะ รอพี่เต้ต่อบล็อกก่อนนะฮะ ค่อยวาง ไป ตายนะฮะ <laughs> ไอเต้มึงตาย เต้เซฟไฟเยอร์ตายแล้วฮะ ถูกผมขั้นจ้ะ อ้าว ไอ้เหี้ย โอ้โห What the fucker ตายยังไง VVF Wave คงนะจ๊ะ เต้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 เออ ไม่ใช่เต้ดิ นกเพนกวิน เพนกวิน เพนกวิน เพนกวินมาแล้วจ้ะ เก็บของแป๊บ ใส่เสื้อนี้สวย ถ้าใครคิดว่าสวยก็กดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์นะเจ๊ะ What the heck? อ้าว อ้าว เจอคนแปลกหน้านะเจ๊ะ เจอคนแปลกหน้าเว้ย เจอคนแปลกหน้า เออ โอ้ย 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 มีเสนอแหละ คิดว่าไฟพี่มันเร็วมาพันปีจ้ะ มาจ้ะ มาจ้ะ ลาก่อน ลาก่อน ฮ่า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  เขียนใส่คนอังกฤษนะจ๊ะ ฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่าใส่ นู่น นู่น นี่ นี่นะนี่นะโอ้โหอย่าอย่าอย่าคนฝรั่งอย่าอย่าโอ้โหอย่าอย่าอย่านี่นี่แน่โอ้ย เล่นเบสบอลกันไหม เล่นต่อเลย ทีมดีกว่า ทีมฮะทีม กดยากเชียว วันนี้อัดคลิปให้ดังสะดวกสะดวกนะ ลงแจกด้วยค่าลงไม่มีค่าปรับ อ้าว เสร็จกู ไม่มีใครอยู่เลย ช่วยไม่ได้นะ ดาบเหล็กนักกัน แกล้งคนแกล้งคน ฮัลโหลตายแล้วฮัลโหล ตาที่เธอดันนะโอ๊ยกำมา <laughs> ใครว่าฆ่ามัน เอาเป็นไอ้นั่นไงแล้วเป็นกู กูฆ่ามันอ่ะเข้าใจไหม อึ๊บ หรือว่ามันคิดกู ก็ดีอะตายแม่ง ไม่มีของดีๆเลย ดู ขอตอบบอกแป๊บ มีนี่เหลือแค่3คนเนาะ ต่อบล็อกต่อบล็อกต่อบล็อก ต่อบล็อกไปเลย ต่อบล็อก เป๊ะ ไปก่อนผิด อันนี้ตาย เขาไม่ใช่ไอ้ YouTube อันนั้นตายนะจ๊ะ ฆ่าโดยไอ้นั่นป่า ตีแป๊บ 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 ยังไม่GG ต่อบล็อกแป๊บ ต่อบล็อก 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 ต่อบล็อกเลย ไม่อยู่แล้ว ต่อบล็อกแป๊บ คนจับกูได้อะ คนจับกูได้แหละ จับกูไม่ได้หรอก What the heck โอ้โห GG กูชนะ โอ้โห มันออกนะท่านผู้ชม โอ้โห GG good game อัดกี่ชั่วโมงอะ part นี้ขอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub ด้วยนะครับ โอ้โห my god ไม่รู้เลยว่าชนะ ใครอยากให้ผมเปลี่ยน skin ก็คอมเมนต์นะจ๊ะ ไปก่อนนะกัน